พากันไปเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้พี่น้อง <laughs> จนว่าค่ำมืด อันขี่รถนะ ก็คืออันขี่รถมาแต่ปากซ่องเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮิงเฮิงบ่ฮอดจักเทื่อ เมื่อยตั้งแต่นั่งรถหลีกคุ้มนั่นคุ้มนี่ สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง มาแต่ปากซ่องแล้วก็พากันเลยไปเอาข่าอยู่อันบ้านแม่เจี๊ยบเนาะกับสาววัน มาแล้วก็สิปอกข่าไว้ขาย เฮ้ย มึงปอกแต่เทิงพู้นลงมา ลองดู ตัดยอดแล้วก็ผ่าจวดลงลุ่มน่ะเด้ ตัดต่ำพู้นบ่จัก ลองเบิ่ง ผ่าปอกลำข่ายอดข่าไว้ให้สาววันขายตลาดมื้ออื่นเช้า
มาแม่สู เฮ็ดบ่เป็นแล้วนี่สู กูเบิ่งคักแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย ยื่นมาดูเฮ้ย
แล้วสินอนอยู่พี้บ่มื้อนี้นะ
เฮานอนอยู่บ้าน เฮามาแต่ค่ำวาน สบายดีอีก
เออ ตั้งคลิปแล้วบ่ สบายดีเด้อ
บ่อนเฮาไปซื้ออาหารเด้ มึงเนี่ยเนาะพากูไปซื้อ
คนเบิ่งก็หลายอยู่บ่สิ
หลักพัน พันสองพันนี่เด้ บางเทื่อก็บ่ฮอดพัน <laughs> มันบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป บ่มีแนวถ่ายอยู่พุ้น คันบ่เข้าป่าแล้วก็คือบ่มีแนวถ่าย
มึงก็ได้เงินเดือนนั่นแหละวะ ได้ 20,000 เคยวันละ
บ่แล้ว 2 เดือนจัง 2-3 เดือนจะออกเทื่อหนึ่งเท่านั้น
เนี่ยก็ยากเลย ออกก็ได้หลายเติบแล้ววะ
บ่หลาย
บ่หลายก็ใครก็บ่ได้ ใครก็บ่ได้ อยู่บ้านนี่ชูก็เฮ็ดนาบ่ หว่านนะบ่
ดำ
แล้วแต่เฮิง
โอ้ my god
เฮาดำนามื้อเดียวจ้างอะ วิเฮ้ย
เออ กูเฮ็ดหัก
กูเฮ็ด
หักก็ได้แล้ว
เฮ้ย หักแต่มันบ่ขาด
ขาดก็อย่ามัดใส่กันให้ เออ นี่แหละจังซี่ละ เฮ้ย คันตัวมันสั้นๆ นี่ตัดยาวเลย
วันเท่าไหร่ชูจ้ะ
โอ้ ตอนช่วงเฮาจ้างนะวัน 160,000
หัวมันเลยแฉลม
เออ ไปหาไอ้ทำไปลูก แล่นไปลูก
ขนมมาบ่นำเด้อ
ไปลูก
บ่แลม
แล่นไปลูก ไอ้ทำอยู่ในเฮือนนั่นแหละ เราบ่ฮู้ได้ว่าอีลอยมา บ่เฮ้ย
ไปนอนนำแม่ใหญ่บ่
นั่น
เออ หัวมันก็เอาโลด
จงจง
อย่ามันตัดหากมันออกก็ได้
ผักอีตู้น่ะหลายหลาย
แล้วบอกขนมไปบ่ลูก
อึดเดี๋ยวนี้ โอ้ย งาม เออ อึดเลย อยู่ไผให้ใหญ่รุ่นแน่นะ
จ้าอีหยังอีหยาแนวขายมื้ออื่นคือสิเต็มรถ ไปบ่เฮ้ย
คุณต้องขึ้นไปช่วยปะนี่
ไปบ่ขึ้นไปขายซอย มันน่ะมันว่าสิไปตลาดเด้
อ่ะ
ต้องใส่เอื้อยแซง
แสดงว่ามีเอื้อแสงคนเดียวเหรอ
เอื้อยแซงกับอารุณ
ปะเราขายผักของเราอะ
วางติดก่อนน่ะพ้นห้าม
โอ้ my god โทษ
ใช่ไหม
อืมพา
ค่ะ
บ่ได้เมื่อ
กันเตรียมเครื่องขายไว้ว่าสิไปขาย
ฝนตกห้ำแสงว่ะ
บ่ได้เมื่อแต่ซาเล้งไปเลาะข้าวเดียวนึง
<laughs>
กลัวเขาเมื่อลงตลาด
เออ
ก็ยัง
ไปโรงงานน้ำก็เบิดเลย
ว่าตื่นมาถามว่าเฮ้ยฝนตกเขาสิได้ไปช่วยมันอยู่บ่ยังวะ
เฮ้ย ว่าอยากลาบเท้าเห็นอยู่ตัวเขาเจ้าแซ่
ไก่เขาขี้ข้านครัวนิดหน่อยนะ
เฮ้ยกูบ่เห็นอะไรเลย
อู
กูนอน้เบิดมื้อ เบิดฤทธิ์
แบบเท้าเขาเจ้าเอามาแบบ
เนี่ยเฮ้ยพื้นเองอยู่ในเหงาอันหิมพานต์น่ะไปเอานึกว่า
งามๆเลย แบบงามๆแล้วเขาจะเอาเกลือใส่แบบแช่ไว้
มาต้ม
มันมีโตยังขาวๆเป็นยืดเป็นไงก็เอ้ยกูเป็นตาอยากเท้ามึง
นี่ย
หลอดฉันกูบ่เห็น
กูว่าสิส่งให้มึงเบิ่งแล้วกูย้านมึงเบื่อ
เข้าละ
อย่า
เท้าอือ แบบเข้ามาแล้วเท้างามๆเลยบ่ได้มีอิหยังแล้วเขาถิ่มเกลือใส่
กูไปมื้อนั้นมันถือวันชิ้นเขานั้นมันเน่าบ่ได้ไปเอา
แล้วเขาถิ่มเกลือใส่แล้วจักมีแต่โตอิหยังเดี๋ยวสู้ขี้กระเดือนหักขาวๆ
ปอกบ่แล้วก็ขายเป็นมัดโลดเรียกว่าให้วัน
โอ้ยว่าน้องขวัญขายเป็นมัดมันปอกเธอมือ
เพราะว่าให้วันว่าบ่ปอกมึงก็ตื้มกูอะตื้ม
ลองเบิ่ง คันซุเฮาขี้คร้านปอกซุเฮาก็ย้าน
อันนี้นะเพื่อสิได้นะเฮ้ย
พอ
เอาเมื่อเขาปอกเอา
พอได้ กินกับป่นหนึ่งก็ยา
รับระบาดแล้วตื่มซื่อ
ตื่มอยู่
เอาได้รับระบาดก็ไม่ซื้อ
นี่ซื้อเท่าไหร่เฮ้ย
200
ซื้อ200แล้วโลกเอาหรือบ่ซื้อหรือว่าซับ
โลก ซาคือเราไปซื้อแล้วเนาะลกเอาลกเอา
จำไม่ได้ละ
ได้ยังมัด ชูสิได้กำไรอยู่บ่
อยู่ในคันนองนั่นแหละละว่านี่นะ
ว่าชูสิได้กำไรอยู่บ่
ว่าขอค่ะ
ป้าโธ่ เดี๋ยวเอาจากอ่านเพื่อออกมาหลายแท้เอามาไว้เลยบ่นี่
เอามาเมียนไปมื้ออื่น มามันก็ไปผากตู้สวอน
กูเอาร้อยนึง
อันนี้ก็
เดี๋ยวเขาใส่ถุงละ10ใหม่เดี๋ยวเนาะ
เอาตู้ก็น้ำไม้มันก็หอยเนาะ
จ้างที่รอนำชาวบัตตัด เราโทรมาหอดกลางทางแบบ
ตู้เท่าไหร่
หึ
ตู้เท่าไหร่
ต้นละบาท
ตัวละบาท
มันได้กูก็ต้นละบาท
สั่ง จ้างเรา
ให้แม่ใหญ่เมื่อป่นนำ กูก็ว่าสิป่นแรงเลย
จ้างเราสั่งนำไผนี่แหละแล้วว่าสั่งให้เฮานำเด้อเอาแบบนี้แม่นบ่
มันม่วนแท้ ก็สิประมาณนี้แบบมันม่วน แล้วมันม่วนลงไปอ่ะเฮ้ย
อือรู้แล้วแล้วเฮาน่ะมันสิม่วนได้บ่มันสิบ่หักบ่
10,000 นั่นน่ะ
แต่ถ้าตัวกูแก้บ่ทันแล้วอันใด
ไม่รู้
มันก็สั่งมันได้ เฮ้ยสัตว์
เพื่อมื้ออื่นมันก็อันนั้นหรือสิมัดมื้อแลงบ่ หาลูกแปลก
สบายดีหาหมู่มา ปอกข่าพี่น้องสิได้ขายบ่เดี๋ยวนี้
ต้องได้ขาย
แต่ว่าบ่
บ่ได้ขายก็แจกหมู่แจก
ในบ้านฟันค่ะ สงสัยที่เป็นแบบนั้น บ่ได้มีผู้ใดปอกข่าขายได้ล่ะ
ซื้อแต่อีแม่น่ะเห็นอยู่ไสก็ยังซื้อ
แต่มันแซ่บเด้
อือ
เอามาหนึ่งจ้ำแจ่ว
หนึ่งกินกับป่น ป่นกบน้อยเฮ้ย
เฮ็ดแจ่วปลาแซ่บๆเข้ากัน ปกติมันปอกแล้วมันแช่น้ำบ่ฮู้อัน
ข้าวปอกใส่น้ำบ่
อยากเห็นแต่ปอกขายตามมันน่ะ ฉันก็ไม่เคยขายข่าเนาะฉันไม่รู้
ครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรก
เอาเฮ้ยอันเก็บมาพี่อีก
เอาโจะเอามาให้ในกระสอบนะ
ให้มันเบิดมัดจัง
สิเฮ็ดจากลำ20 บาท
เฮ็ดหลายก็บ่ได้กำไรอีกแน่นอนว่าเราของขายของซื้อของขายเราต้องอยากได้กำไรนะ
อืม
แบบ เจ็บปากเด้
ยินเพลง
คือสิบ่ได้ยินดอกเนาะ ไปถ่ายได้ไหมเฮ้ย มันสิมืดนะ
เอาไปก็ที่ไปก็ได้ ที่ไปทายคลิปนะอ๋ออีร้อยไปเลยเอามากล้วยไปบ่ซุ
มืดไปบ่
กูหลอกว่ามา
มันก็ปอกง่ายอยู่นะเนาะ มีไฟเสียบอยู่ หมดแล้ว
ปอกได้ให้มันไวๆแต่ห้ามหยุดเด้อหมู่เอ้ยหาเหือหาแฮง ให้มันแล้วก่อนได้ใส่ไฟ <laughs>
น้ำก็ได้ไต่เลยแหละ
ดวงได้จากลำละดวงค่า200ลำ200กว่า
บ่ปอกออกคักก็ได้เด้อเฮ้ยให้มันห่อๆไว้บัดเขาเมื่อให้เขาปอกเอา คันเราแก่เบิดแล้วย้านที่แบบว่า
ไม่น้อย
บ่
อ้าว
มันแก่
เพื่อมันแข็งหั้นนะอันนี้นี่อันนี้จงไว้พอดีอันนี้ เมื่อใดเขาปอกออก
ลำสีม่วงๆเนาะ
คล้ายๆคือหน่อไม้แล้วเราแกะปอกมันคือมาต้มข้าวโพดหั้นนะ เขาบ่ได้ปอกเปลือกออกเบิดแหละเข้าใจบ่
กำลังนึกผัด
น้อยจกมากกูเบิดแล้ว
สมาเก่งแท้
เฮ้ ย
เอา
นั่งปอกจนเที่ยงคืนพู้นหรือว่าปั่นก็บ่พู้นละเท่านั้นเท่านี้ลำ ไปแล้วก่อนแล้วก็ย่าก่อน
กูไว้ปอกมืออื่น <laughs> กูยันปอกว่าทันหมูกูจะไปปอกมืออื่น
มื้ออื่นน่ะนะเขาสิขายแต่เดึก
เขาสั่ง
ลงไปปอกตะเดึกอยู่ตลาด
เนาะไปนั่งปอกสดๆเขาบ่ได้ต้มขายสดๆเลย
ปอกไว้น้ำต้มไปน้ำ
เฮ้ยอันดำๆมันน่ะแกะออกหน่อยเด้อ
ปอกบ่เบิดก็บ่เป็นหยังดอกเอาไปนั่งปอกอยู่ตลาดก็ได้
โอ้ม่วนเว้ยมีเพลงให้ฟังพร้อม
กลัวนะ มึงคิดว่าอะไร
แล้วแต่เลย
อย่างก็
โอ้ยคันเราปอกบ่เบิดเราขายเป็นลำก็ได้บางคนก็อยากได้เป็นลำไปปอกเอง
ว่าเราปอกบ่เบิดก็ไปนั่งปอกอยู่ตลาดก็ได้ ปอกส่ำหนึ่งหั้นนะ
เออมึงสิไปตลาด
มาก่อน
มาแต่ตลาดก็เลยสิไปนั่งปอกอยู่ตลาด
ไปตลาดก็ไปปอก
อ๋อสิไปตลาดอันนั้นน่ะไปช่วย
จังหวะ ฟังเบิ่งบางทีก็บ่ไป แล้วแต่อารมณ์
เฮ้ยปอก คือมันมีมีดสองอันบ่
ตากระตุกว่ะ
เอาอันนี้ไปเฮ็ดน้ำลำไยดีกว่า คล้ายๆบ่ โพสต์อันนั้นลงแล้วเราบ่ได้เบิ่งของโทรศัพท์เลยมีคนสั่งของกูอยู่
เออสอนนะแชตมาหาว่ามื้อใดมาแล้วซื้อมาให้เด้อ
ชื่อหยัง
มาข้าวโพด เมื่อสิเมื่อสิเอามาใหม่
เอาวันพุธก็มีแดะ อันนี้ล็อกหน้าจอไหมพี่
หลอกอยู่แต่มันสิอันนี้ติ
ให้ไปเอามาได้
เอ้ยขาแย่ดัง
หรือว่าขนาดนั้นก็ตะโกนมาถามรหัส
อันนั้นได้อยู่เลื่อนไปทางข้างบ่ได้บ่
ได้
เอาไปไปค่ำแล้ว จักหน่อยสิบ่เห็นหุ่งมักแตง
แล้ว
ป๊าดโถเมื่อก็จนค่ำจนมืดเนาะ
เมื่อยเด้
ว่าสิบ่ค่ำก็ค่ำจนได้
เมื่อยเลยเฮ้ย มันไปเบิดมื้อ
กูนอนอยู่โทรว่าออกมาลัดชมกูแน่ว่าฉันกูไปเบิดมื้อ <laughs> ไปใช้มาน้อยแม่วะ
หรือมึงเปิดลำโพงบ่
หึ
มึงเปิดลำโพงบ่
อืม
เฮ้ย
ค่ะอันเดียว ปอกแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดอันนี้เป็นกำเป็นกำเนาะว่าสิเฮ็ดจักลำจั่งสิได้อัน20 บาท
กูคิดว่ามึงสิว่าเป็นบาปเป็นกรรม
เป็นกรรมเป็นเวร เป็นกรรมเป็นเวร
เวลา มึงกับกูแล้วคิดว่า กูก็คิดมันสิว่าเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปเป็นกรรมหั้นนะสูงว่าให้
เออ เออเป็นกรรม
เราต้องมาเฮ็ดเป็นกำว่าสิใส่จักลำมันจั่งสิอันนั้นน่ะ
เป็นเวรแล้วกูในต่อละใจ
เฮ้ยกูกับมึงน่ะเป๊ะ
มันจั่งสิพอซื้อ
เรื่องหัวการค้าต้องถามสาวแหลมเพิ่นเด้อสาวแหลมเพิ่นถนัด
ถนัดหยังถนัดซื้อ
ถนัดขาย วางแผนการตลาด
จ้า วางแผนให้เสี่ยวไว้มื้ออื่นมาให้กูรูปหนึ่ง
เป็นคนมีค่าเด้อ200 ลำหมด พอดีเลย ถ่ายหูปวด อยู่ไม่ได้เจ้า
โดย แล้วก็
ใช่ค่ะมาเติมเงินดอก
ไอ้ก็เลยถามว่า ป้าอีร้อยเด้อยู่เฮือนเพิ่นแต่งตัวถ่าแต่เฮิงแหละแล้ววะเอ้า มาแล้ว บ่
สายสากกูมีเฮ้ย
กูคิดว่าเบิดบ่เบิดดอก เพราะว่าปกติก็บ่ค่อยได้เล่นไง แบตตั้งแต่
แต่ถ่ายคลิปนะเปลืองแฮง
บ่ แบตตั้งแต่มื้อเช้า แล้วก็พอไปฮอดเพิ่นก็นั่งเล่นกับอัน บักลิด อีร้อยแล้วก็โตนเตียงลงมาโลด
บ่เมื่อแม่ อีลอยสิอยู่บ้านห้วยม่วงเลยเออบ่บ้านห้วยปังเลย เมื่อคืนก็บ่ได้นอนนำเลย นี่ทุกคนงามเด้อ จักอยากถ่ายอิหยังอีหยาแล่นใต้แล่นเหนือ
ใส่มาผัดเนาะมืดแล้วยังหาเตียงอยู่
กูน่ะคิดว่าไปปากช่องนะ สิได้มาอันฮอดเรือนน่ะประมาณ3 โมงแล้ว3 โมงก็ยังอยู่ปากช่อง อุ๊ยเฮ้ย กูปาดเสียว
ตกใจประตูว่าบาดมือเลือดหน่อยสะสะ
นี่เฮาปอกมาก็สิได้ประมาณนี้ทุกคน ก็งามอ้อยซอยเนาะเป็นตาสีอ่อนคักหนึ่ง
งามคือคนู้ปอก
สๆเด้อเพื่อน
สู้ๆเด้อผู้ข้างๆนี่ก็เต็มตื้ออยู่
สาววันไปเก็บแตงแล้วทุกคน โอเคจ้าเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่หูสู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตาม
ดาว
ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดี